สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปกินบุฟเฟ่ที่ถูกที่สุดเท่าที่เราเจอมานะคะ ก็คือบุฟเฟ่40 บาทนะคะ มันอยู่ที่สวนลุมพินีนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ร้านบุฟเฟ่นะคะ เป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปที่ร้านข้าวแกงบุฟเฟ่40 บาทนะคะ ระหว่างทางเดินก็มีร้านขายมากมายเลยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงร้านแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จ่ายเงิน 40 บาทแล้วก็ตักข้าวค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ต่อแถวเข้าคิวนะคะ ตักข้าวแกงนะคะ ซึ่งเท่าที่ดูก็มีประมาณ 10 กว่าอย่างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่เราจะตักจะเป็นผัดเครื่องในนะคะ เพราะเราชอบกินตับมากนะคะ นี่ น่ากินมากนะคะ ต่อมาก็เป็นผัดวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ข้างๆผัดวุ้นเส้นเป็น แกงฟักทองนะคะ แต่เราไม่ได้ตักนะคะ ต่อมานะคะเป็นผัดบวบใส่ไข่นะคะ คืออันนี้ไม่ได้กินมานานมากนะคะ ต้องจัดสักหน่อย แล้วก็เป็นปลากรอบนะคะ น่ากินมากเลย ต่อมาเป็นผัดหอยลายนะคะ แซ่บน่าดู แล้วก็เป็นผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้นะคะ ต่อมาเป็น ผักบุ้งไฟแดงนะคะ ส่วนข้างบนผักบุ้งไฟแดงนะคะ เหมือนจะเป็นผัดหมูยอนะคะ แต่เราไม่ได้ตักนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ผัด ไม่ทราบนะคะ ถ้าใครรู้ชื่อก็เม้นบอกกันด้วยนะคะ เคยกินตอนสมัยเด็กๆนะคะ ของเราก็เอาแค่นี้แหละ เริ่ม มันเต็มจานแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราก็มาดูซุปนะคะ ซุปเนี่ยในร้านจะมี2ซุปนะคะ แล้วก็แม่ค้าบอกว่าเอาเลยกินเลยอร่อยมากนะคะ เราก็เลยตัก เราจะตักซุป เป็นซุปหมูกระดูกหมู แล้วก็มี เป็นอะไรอ่ะ ดูก่อน เป็นมะระ นะคะ ผักนี่เป็นมะระเนาะ ก็คือเรียกว่า ซุปมะระนะคะ ใช่ไหม ใช่แล้วเนาะ โอเค ส่วนอัลเบิร์ตนะคะ จะตักซุปแซลมอนนะคะ อันนี้คือแบบว่าเด็ดเลยนะคะ คือเนื้อแบบเน้นๆมากนะคะ แล้วแม่ค้าก็บอกว่าเนี่ยมันอร่อยมากเลยซุปแซลมอนนะคะ เราก็ตักซุปคนละอย่างกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปหาที่นั่งกันนะคะ ซึ่งที่นั่งมันก็คือเป็นโต๊ะข้าง สวนลุมพินีนะคะ ก็คือมีเยอะมากเลย มีเป็นเกือบ10โต๊ะเลยเนาะ ก็เราไปที่โต๊ะสุดท้ายเลยนะคะ มานั่งกันนะคะ บรรยากาศธรรมชาติมากเลย และนี่นะคะก็คืออาหารบุฟเฟ่ของเรานะคะ ราคา 40 บาท มีน้ำซุปด้วยนะคะ มันคุ้มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทานกัน เมนูที่เราชอบมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นผัดเครื่องใน แล้วก็ผัดวุ้นเส้นนะคะ กินให้ดูเลย และนี่ก็คือสภาพหลังจากทานไป 15 นาทีนะคะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ จะบอกว่าอิ่มมากๆนะคะ แล้วก็เราไม่ได้ไปเติมด้วยนะคะ ก็คือรอบเดียวอิ่มเลย คุ้มมาก 40 บาท ทานเสร็จนะคะ ก็ต้องบริการตัวเองนะคะ ก็ทิ้งขยะแล้วก็เก็บ จานที่ทานแล้วใส่ในกระแป๋งนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอาหารทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อันนี้ก็คือโฉมหน้าของอาหารทั้ง 10 กว่าชนิดนะคะ แล้วก็มี น้ำพริกน้ำปลาให้ด้วย มีบริการน้ำด้วย ทุกอย่างแค่ 40 บาทเท่านั้นเอง ถ้าใครจะไปนะคะ ให้เสิร์ชคำว่าข้าวแกงบุฟเฟ่40 บาทนะคะ อยู่ห่างจาก MRT ลุมพินีประมาณ 1 โลนะคะ ถ้าเดินก็ 14 นาที แต่ว่าถ้านั่งมอเตอร์ไซค์ก็แค่ 2 นาทีค่ะ